สวัสดีครับ ผมวรวุฒิจากเพจขายที่ดินสุพรรณบุรีครับ วันนี้ทางเพจมีที่ดินแปลงสวยมานำเสนอครับ แปลงนี้มีจำนวน 16 ไร่ตั้งอยู่บริเวณเขาโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี แปลงนี้จะมีดียังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สถานที่ตั้งที่ดินอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 1 ชั่วโมง 30 นาทีเท่านั้น รูปร่างที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านหน้าติดถนน ยาวตลอดแนว แถมในแปลงเนี่ยยังมีบ่อบาดาลที่พร้อมใช้งานนะให้ถึง2บ่อ ลายล้อมไปด้วยภูเขา ใครได้จับจองเป็นเจ้าของแปลงนี้ผมบอกเลยครับว่าโชคดีมาก มีทั้งเพื่อนบ้าน ไฟฟ้า ประปา ตื่นมาทุกเช้า เปิดหน้าต่างออกมา เราจะเห็นวิวภูเขา เห็นหมอกจางๆ สวยงามมากครับ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวก ท่านที่จับจองแปลงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลตัส เซเว่น โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ท่านใช้เวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น จากการเดินทางที่หน้าแปลงไปยังสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ ฉะนั้นเนี่ย ท่านที่เป็นผู้สูงอายุ หรือมีโรคประจำตัว ถ้าคิดว่าจะจับจองที่ดินแปลงนี้ไว้พักผ่อน สบายใจได้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม และพบกันกับที่ดินแปลงสวยแปลงใหม่ของทางเพจครับ สวัสดีครับ